วิธีจูนระบบจิตต่อไปนี้ เป็นวิธีจูน ระบบของการ ทำสมาธิ แบบง่ายๆ เป็นสมาธิที่อยู่กับความนิ่งสงบ เป็นสมาธิที่อยู่กับความรู้สึกของความมีสติ เป็นสมาธิที่เราคุ้นเคยคือเราทำอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เรา สงบสยบเคลื่อนไหวที่จะทำให้เราสบาย สบายใจที่เราจะทำให้เราผ่อนพักตระหนักรู้ ที่จะทำให้เรารู้สึกมีสติปัญญา ที่จะทำให้เรารู้สึกเบิกบาน ที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา แล้วจะทำให้เราคลาย ความเข้มงวดตัวเองซึ่งทุกคนมีอยู่บางทีตั้งใจมากไป ทำนู่นทำนี่ด้วยความ อะไร ด้วยความมุ่งมั่นมากเกินไปมันเลยเป็นการกดดันคาดหวังมากเกินไปกับความสำเร็จแต่เราลืมไปว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นอยู่แล้วเมื่อเหตุปัจจัยมันถึงอ่ะ นึกภาพของน้ำอ่ะ ถ้าอยู่ในอุณหภูมิ90องศามันก็เดือดเบาๆอ่ะแต่พออุณหภูมิของน้ำที่มันเพิ่มขึ้นทีละองศา91 92 93องศา94องศาน้ำต้มอ่ะที่มันเดือดๆพอ100องศาปุ๊บมันเดือดปุ๊บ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 เลยนะ หรือถ้าอากาศมันร้อนมาก ความร้อนข้างนอกมันสัมผัสมาบางที90กว่าองศามันก็ปุดๆละแต่ถ้าเราไปต้มน้ำบนเทือกเขาหิมาลัยบนก้อนน้ำแข็ง ที่มีหิมะอยู่อะไรอยู่ ไป ต้มน้ำกลางหิมะเลยลบ10องศาลบ20ลบ30เนี่ยบางที150น้ำยังไม่เดือดเลย นั่นเหมือนจิตของเรานั่นแหละ เราฝึกบ่อยๆเราอยู่กับลมหายใจบ่อยๆพอเราฟุ้งซ่านพอเราคิด ลบพอเราคิดอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกใจเราไม่สบายใจทำให้เรารู้สึกเบื่อทำให้เรา หงุดหงิดรำคาญใจ วิธีง่ายที่สุด ที่เราจะต้องกลับมาก็คือกลับมาตื่นเร็วๆกลับมารู้สึกตัวเร็วๆกลับมาอยู่กับลมหายใจหยุดคิด หรือปล่อยวางความคิดไว้ก่อนก็ได้ถ้าหวงว่าความคิดจะหายไป นะขณะที่ปล่อยวางความคิดมาดูที่ลมหายใจความคิดที่เรากำลังตึกตรองใคร่ครวญกำลัง รู้สึกกับมันกำลังเข้มงวดกับมันอยู่มันจะค่อยๆละลายมันก็จะค่อยๆ สลายไปมันจะค่อยๆ อะไร จะค่อยๆลดขนาดหรือลดน้ำหนักของมันไปแล้วมันจะค่อยๆผ่อนคลายนั่นแหละคือวิธีการ ที่เรากำลังจูนรหัสลับของจิตใต้สำนึก ง่ายที่สุดที่เราจะรู้สึกกับตัวเองอย่างแท้จริงหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง รู้สึก กับความรู้สึกที่ทรงพลังรู้สึกกับความรู้สึกที่สงบ รู้สึกกับจิตวิญญาณ ที่มัน มันตื่นรู้มันมีความ ละเอียดคือต้องอยู่ด้วยความรู้สึกของความเข้าใจอะความตั้งใจความจริงอะคือเราจะ อะไรจะใช้ชีวิตแบบเอาใจของเราให้มันสนุกสนานให้มันเป็นอย่างที่เรา ต้องการตลอดเวลาไม่ได้แต่เราต้องเข้าใจธรรมชาติว่าชีวิตเนี่ยมันก็มีทุกรูปแบบอะตื่นขึ้นมาทานข้าวทำนู่นทำนี่ วันนี้ไม่มีอะไรทำรู้สึกเบื่อบางทีเราลืมไปว่าจริงๆแล้วมีอะไรมากมายที่เรายังไม่ได้ทำต่างหากไม่ใช่วันนี้ไม่มีอะไรทำแต่ไอ้สิ่งที่เราไม่ได้เคยทำอ่ะเราไม่ได้ทำเพราะเราไม่อยากทำหรือเราลืมทำหรือเรา อะไรหรือเรายังนึกถึงมันไม่ได้หรือเราลืมมันไปโดยไม่ได้ตั้งใจอันนี้กลับมา รู้สึกกับพลังอำนาจของจิตใต้สำนึกถึงความรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมๆกับผมในขณะนี้ เมื่อเราเข้าถึงการจูนระบบลมหายใจและความรู้สึก มันเหมือนการอยู่คนเดียวแต่ ได้เห็นความคิดได้เห็นความรู้สึกของมากมายที่มันเกิดขึ้น เขาถึงใช้คำพูดว่าอยู่คนเดียวเหมือนอยู่กับคนหลายคน คนหลายคนคือความคิดที่มันหลากหลายที่มันพลุกพล่านที่มันผุดเกิดผุดดับที่มันแสดง อารมณ์แสดงความปรารถนาแสดงความดิ้นรนแสดง อะไร แสดงความเป็นตัวตนของมันออกมาแต่ถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจชีวิตเราก็ไม่ดิ้นรนไม่ต้องไป ยุ่งกับมันมาก ไม่ต้องไปแทรกแซงกับมันมันแทรกซึมเราแต่เราไม่ไปแทรกแซงมันไม่ว่าจะเป็นความคิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันชวนให้เราวุ่นวายชวนให้เรารู้สึกไม่มีความสุขหรือบางทีคิดไปคิดมากลับกลายเป็นเรารู้สึกไม่มีความสุขทุกข์เบื่อ รำคาญ ก็ต้องหาอะไรทำนะ เรียนรู้ทำอาหารบ้างเปิดคลิป ค้นคว้าความรู้ทาง ชีวิตปรัชญาหรือเปิดอะไร เปิด YouTube การท่องเที่ยวอะไรเงี้ยซึ่งผมชอบวิธีการเหล่านี้จะทำให้เราเข้าถึงจิตใต้สำนึกเร็วสงบ นะไปเที่ยวญี่ปุ่นมันไปเลยไปเที่ยวออสเตรเลีย ไปปารีสมันไปเลยไปร้านกาแฟในอิตาลีเลยในโรมใน นู่นเลยในสเปนในมาดริดเลยในนิวยอร์กเลยไปกินสเต็กที่นิวยอร์กสเต็กที่ นิวยอร์กซิตี้เลยที่อเมริกาเลยเราก็ search คำว่านิวยอร์กสเต็กหรือว่า search travel การเดินทางแล้วเหมือนเราก็อยู่ตรงนั้น คือหมายถึงว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเราดูจากมือถือยังได้เลย หรือถ้าง่ายกว่านั้นคือการอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับการ ทำความสะอาดบ้านบ้างล้างรถบ้างปลูกต้นไม้บ้าง เขียนหนังสืออ่านหนังสือเล่มโปรดเดินออกกำลังกาย เล่นโยคะฝึกทำอาหารหรือบางคนก็ทำ อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราไม่มีอะไรทำเลยมีวิธีง่ายที่สุดคือจับอารมณ์ ไหนที่เกิดมาแล้วรู้สึกเราไม่โอเคเราปล่อยมันอารมณ์ไหนที่เกิดมารู้สึกดีเรารู้ทันมันแล้วเราก็ตามดูตามรู้มัน นี่คือการสั่นสะเทือนของจิตใต้สำนึกนั่นเอง กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกที่เรากำลังเข้าถึงหัวใจของเรา ที่มันสงบสุข ที่มัน ผ่อนคลาย ที่มันผ่อนพักตระหนักรู้ ที่มันสบายๆที่มันสงบสุขทุกครั้งที่เรารู้สึกถึงใจ ที่มันต้องหยุดทุกอย่างเลยหยุดคิดด้วยนะถึงขนาดนั้นเลยนะเพราะถ้าความคิดแล้วมันมีความสุขเนี่ยเราคงคิดทั้งวันอ่ะส่วนใหญ่มันอยู่กับความคิดที่ทุกข์ คิดแล้วมันทำให้เรากระสับกระส่ายกระวนกระวายมันทำให้เราเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย คิดไปคิดมามันทำให้เรารู้สึกจิตมันอ่อนแอมันเหนื่อยวิธีการคือหยุดคิดหยุดคิดก็จะได้หยุดเหนื่อยตอนเราที่เราหยุดเหนื่อยวิธีการง่ายของการหยุดเหนื่อยคือการหายใจสบายๆ แล้วก็ปล่อยวางความคิด ลองทำกระบวนการนี้พร้อมกันกับผมหายใจสบายๆแล้วหยุดเหนื่อย หยุดตั้งใจหยุดทำอะไรแบบ อะไรกดดันตัวเองหยุดทำอะไรแบบต้องทำให้ได้ต้องทำให้มันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันเร่งรีบเร่งร้อนไปไม่ได้นะทำให้เสร็จทำให้ได้อะดีแต่ต้องค่อยๆทำค่อยๆทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นคือความสำเร็จที่สุด ไม่ใช่ทำให้มันเสร็จทำให้มันจบจบแล้วจบกันจบแล้วจบเลย จิตเราจะไม่มีพลังพอฉะนั้นเอาใหม่ตอนนี้ให้มันตั้งรหัส ตั้งกระแสจิต ตั้งความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับจิตใต้สำนึกของเรารู้สึกกับเรา รู้สึกกับหัวใจของเรา รู้สึกกับจิตวิญญาณของเรา รู้สึกกับตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วปลดปล่อยกระแสจิตของเราไปด้วยความรักและด้วยความสุข ที่มันซาบซ่าน ที่มันทรงพลังในหัวใจของเรา ออกมาอย่างแท้จริง พลังชีวิต ที่มันกำลังแผ่ซ่านออกมาจากหัวใจของเรากำลังสั่นสะเทือนดวงวิญญาณของเราและเรากำลังรู้สึก กับชีวิต ที่มันเป็นชีวิตอะที่มันเป็นตัวเราที่มีความรู้สึกที่เรารู้สึกแล้วว่าต่อไปนี้เราแค่หยุดความคิดแล้วมันรู้สึกลมหายใจเราจะหยุดความวุ่นวายเราจะหยุดโลกไปนี้ไว้ทั้งหมดภายนอกจะถูกหยุดออกไปหมดเลยทันทีที่เราปล่อยวางความคิดถ้าเราไม่ต้องการหยุดความคิดมันยากไปสำหรับบางคนเราแค่ปล่อยวางความคิดจะคิดอะไรก็ปล่อยมันไปจะรู้สึกอะไรก็ปล่อยมันไปนะถ้าปล่อยวางความคิดมันยากเกินไปก็มีวิธีที่เร็วที่สุดก็คือไม่คิดอะไรจะอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวอันนี้วิธีที่3เนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้เรา เข้าถึงจิตใต้สำนึกได้รวดเร็วที่สุด ในระหว่างที่เราหยุดคิดอยู่กับลมหายใจหรือปล่อยวางความคิดหรือไม่ได้คิดอะไรเลยอยู่กับลมหายใจเดี๋ยวความคิดมันจะผุดขึ้นแล้วในขณะที่เราจับจ้องความรู้สึกกับจิตและลมหายใจเราจะเกิดการตื่นรู้ขึ้นเองตามธรรมชาติเพียงแต่เราจะต้องไม่หลงอยู่ในความคิดไม่ติดกับอยู่ในอารมณ์คิดอะไรก็ไม่รู้ติดอยู่กับอารมณ์เบื่อรำคาญเรื่องราวที่มันผ่านมาเมื่อวานนี้ไปธุระนั่นทำนี่คุยกับคนนั้นอ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วก็วิตกกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือมีความรู้สึกกดดันสิ่งนั้นสิ่งนี้จนทำให้ใจของเราต้องว้าวุ่นนี่คือการติดกับอยู่กับความคิดหรืออยู่กับจิตใต้สำนึกที่มันกำลัง ดีลีทหรือกำลัง reaction กลับมาหาเราเราจึงต้องปล่อยวางและทำให้จิตเราสงบและเบิกบานที่สุดด้วยความรู้สึกที่เป็นอิสระนั่นเอง กับลมหายใจ ให้ลมหายใจมันรู้สึก ผ่อนคลาย ขณะที่ลมหายใจเราผ่อนคลายมากๆเราจะเห็นลมละเอียด อันนี้คือการที่เรากำลังจะย้ายจิตนะใช้คำว่าย้ายจิตก็ได้แต่นี้ก็ใช้คำว่าย้ายจิต เปลี่ยนโฟกัสของการรับรู้ ย้ายจิตจากการไปอยู่กับความคิดจากการจมอยู่กับอารมณ์จมอยู่กับเรื่องราวจมอยู่กับความรู้สึกวุ่นวายอยู่กับความอะไรความรู้สึกที่เราไม่สบายใจหรือความรู้สึกไม่ดีหรือ ความรับรู้ที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคหรือความคิดที่มันกำลังวุ่นวายใจเราแล้วลองตัดมันออกไปย้ายความคิดมันออกไปข้ามมันออกมากระโดดมันออกมาจากตรงนั้นแหละจากความว้าวุ่นตรงนั้นจากความคิดตรงนั้นจากอารมณ์ตรงนั้นแล้วเข้ามารู้สึกถึง จิต ที่มันสงบอ่ะมิกกี้ลองเข้ามาพวกเราทุกคนลองเข้ามา สัมผัส กับความสงบกับความรู้สึกผ่อนพัก กับความผ่อนคลาย กับความโล่งเบาสบายกับจิตวิญญาณที่มัน เบิกบาน มันสงบสุข มันมีชีวิตชีวา รู้สึกกับมันอย่างแท้จริง และเมื่อจิตใต้สำนึกของเรา รู้สึก กับ ความสงบหรือความดื่มด่ำหรือความร่มเย็นหรือความเยือกเย็น หรือความสุขุม หรือความรู้สึกมีชีวิตชีวาแล้วเราจะไม่เบื่อหน่ายในชีวิตเราจะไม่รู้สึกว่าชีวิตแต่ละวันมันช่างยาวนาน หรือเราจะรู้สึกอีกแบบนึงว่ามันรวดเร็วอะไรเนี่ยเราจะรู้สึกแค่ว่าทำทุกวันถ้าอาทิตย์ขึ้นเราก็ตื่น หิวเราก็กิน อ่อนเพลียเราก็งีบนึง นะเหนื่อยหน่อยเราก็ทำสมาธิเราก็พักผ่อน เบื่อเบื่อแล้วก็อ่านหนังสือเปิด คลิปทำอาหาร หรือคลิปตลกเฮฮาดู มีเวลาที่จะใคร่ครวญชีวิตก็เข้ามาอยู่กับตัวเองอ่านหนังสือหรือต้องการรีแลกซ์ก็รดน้ำต้นไม้ เฝ้าดู ผีเสื้อแสงตะวัน อยู่กับสายน้ำอยู่กับ ความสงบอยู่กับลมหายใจสุดท้ายก็คือข้ามอารมณ์ที่มันแทรกแซงแทรกซึมเข้ามา ด้วยการอยู่กับลมหายใจอยู่กับความรู้สึกที่รู้เท่าทันคือความปล่อยวางคือความว่างคือความเป็นอิสระและจิตจะมีพลังขึ้นทำแบบนี้บ่อยๆย้ายจิตมาอยู่ที่ลมหายใจและใช้ลมหายใจให้จิตมีพลังจากการอยู่กับลมหายใจเนี่ยคือศิลปะชั้นสูง ที่นักบวชหรือที่องค์พระบรมสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ถ่ายทอดให้กับมวลมนุษย์มันคือการหยั่งรู้ในกระแสธารแห่งชีวิตอันลึกซึ้ง นั่นเอง ความรู้สึกในขณะนี้เมื่อเราทำ สมาธิและทำจิต อย่างว่างอย่างเบาที่มันว่างนี่ไม่ได้ไป อะไรไปหยุดคิดนะแต่มันปล่อยวางความคิด และตอนที่เราปล่อยวางความคิดลองจับลมหายใจสบายดิ ความคิดก็ยังเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะแป๊บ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 นะ เกิดขึ้นเดี๋ยวผุดเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวแวบแวบแวมแวมออกมาแต่ว่าจิตของเราไม่วอกแวก จิตของเราไม่เข้าไปแทรกแซงไม่เข้าไปแทรกซึมกับเขา แล้วเมื่อเราเข้าใจถึงอย่างนี้แล้วจิตเราจะว่างเองมันจะเย็นเองมันจะตั้งมั่นเอง ที่เราพูดถึงจิตตั้งมั่น ที่เราพูดถึงจิตพอดีพอดีเนี่ยมันไม่ได้พอดีพอดีเพราะเราสมหวังสมปรารถนาวันนี้เป็นวันที่สนุกสนานเราเลยมีความสุขถึงวันนี้เป็นวันที่มันไม่มีอะไรเลยว่างเลยทุกข์ด้วยซ้ำก็เป็นวันที่เราปล่อยวางได้เป็นวันที่เราเป็นอิสระจากความคิดเป็นวันที่เราหยุดโลกภายนอกหยุดความคิดที่มันมาเข้ามาเป็นเชื้อโรคเป็นไวรัสที่มันมาแทรกซึมในร่างกายในลมหายใจในจิตวิญญาณในอะตอมในเซลล์ชีวิตของเราแล้ววันนี้เราเข้าถึงอะตอมของความสำเร็จ และความสุขหรือความอุดมสมบูรณ์แล้วเรากำลังเข้าถึงสนามพลังชีวิตที่มันส่งอานุภาพที่มันเปล่งออกมาวาบว่าน ซาบซ่านว่าวูบวาบซาบซ่านเข้าไปในจิตเราในจิตใต้สำนึกของเรา ในดวงวิญญาณของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเรารู้สึก กับพลังอำนาจอันเร้นลับที่กำลังสัมผัสที่มันเกิดกระแสอยู่ในจิตวิญญาณของเราอย่างชัดเจนแล้ว มันคือความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัส และรู้สึก ได้อย่างง่ายดาย เราจะเห็นถึงกระแสที่มันผ่านเข้าไปในเซลล์เหมือนคลื่นไฟฟ้า เหมือนสนามคลื่นแม่เหล็ก เหมือนจิตที่มันกำลังเกิดการ สั่นสะเทือน เข้ามา ในระดับอะตอมหรือเซลล์ในร่างกายของเรารู้สึก ถึงความ ซาบซ่านความมีสติ ความระลึกรู้กับลมหายใจที่มันทำให้เราย้ายจิตเข้ามาตื่นรู้อยู่ในความรู้สึกที่เป็นอิสระจากความคิด ที่เป็นความรับรู้ที่มันเป็นปัจจุบันขณะที่เป็นความรู้สึก ที่จิตของเรามันมีกระแสของสนามแม่เหล็กและคลื่นไฟฟ้าที่มันวูบวาบซาบซ่านจนเราตื่นรู้เบิกบานเข้าไปในเซลล์เราในอะตอมเราในจิตใต้สำนึกของเราในดวงวิญญาณของเราในลมหายใจของเราในความรู้สึกของเราและรู้สึกลมหายใจนั้นชัดเจนขึ้นรู้สึกกับมันชัดเจนขึ้นครับ รู้สึกกับลมหายใจและความรู้สึกที่ชัดเจนขึ้นตามลำดับ ความรู้สึกที่เรากำลัง สัมผัสกับลมหายใจความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึก กับจิต ใต้สำนึกที่มันกำลังสงบ และตื่นเบิกบานที่มันกำลัง กำลังผ่อนพักกำลังตระหนักรู้กำลังรู้สึก ตามความเป็นจริงจิตจะไม่มีความซัดสาย จะไม่มีความ อะไร ความวอกแวกนะ จะมีความรู้สึกดิ่งลึกสงบแต่จะมีความรู้สึกอ่อนโยนมีความรู้สึกสบายๆนี่แหละคือการจูนตัวเองกับ ความสงบกับจิตที่มันมีพลังต้องอยู่กับลมหายใจยิ่งคิดมากยิ่งต้องอยู่กับลมหายใจเยอะยิ่งวุ่นวายกับความคิดนะก็ต้องยิ่งย้ายความคิดมาอยู่กับลมหายใจยิ่งติดยึดอยู่ในอารมณ์และความคิดจนเรารู้สึกว่ากำลังถูกความคิดมันกระหน่ำซ้ำเติมเหมือนเรากำลังอยู่ในสมรภูมิสงครามที่มันกำลังรบ กันด้วยความคิดด้วยคลื่นของอารมณ์เราจะต้องออกมาจากสมรภูมินั้นโดยฉับพลัน ข้ามช็อตมาเลย ข้ามอารมณ์ตรงนั้นมาเลยแล้วก็อยู่กับความปล่อยวางอยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกตัวอยู่กับความมีสติเบาๆอยู่กับความรู้สึกที่เป็นอิสระจากอารมณ์และความคิดไม่แทรกแซงไม่ทิ้งความคิดไม่หยุดความคิดแต่ไม่แทรกซึมและไม่เข้าไปแทรกแซงความคิดนั่นเองจิตเราจะค่อยๆมีพลังขึ้น มีความรู้สึก โล่งๆโปร่งๆเบิกบาน สงบ แล้วก็รู้สึกถึงความ อะไรความสบายใจความ อะไรความสุขใช่ความเบิกบานความมีชีวิตชีวาใช่ เกิดขึ้น กับหัวใจของเรา หายใจเข้าไปอีก แล้วกลั้นลมหายใจเบาๆให้มันซาบซ่าน เข้าไปในจิตใต้สำนึกเข้าไปในวิญญาณของเราเข้าไปในความรู้สึกของเราแล้วเราจะรู้สึกถึงพลังของความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จนี้ อย่างง่ายดายด้วยตัวเราเองตลอดไป นี่คือการจูนจิตอย่างรวดเร็ว ที่เรากำลังสัมผัส กับความรับรู้ ของ จิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริงไม่เข้าไปซัดสายอารมณ์ไม่เข้าไปบีบคั้นไม่เข้าไปว้าวุ่นไม่เข้าไปแทรกแซงความคิดและไม่เข้าไปรับอารมณ์เช่นเบื่อหมดแรงรู้สึก อะไรรู้สึก ว้าวุ่นใจ วุ่นวายกับความคิดจนเรารู้สึกหมดเรี่ยวแรงอะไรเหล่านี้ที่เกิดขึ้นแสดงว่าเรากำลังไปอยู่ในย่านความถี่ ที่เพลี่ยงพล้ำเป็นเหยื่อของความคิดหรือสถานการณ์ที่มันกำลังปลุกปั่นเรากำลังครอบงำเรากำลังระดมปลุกระดมเราเราปล่อยเราข้ามเราเป็นอิสระแล้วเรารู้สึกถึงความร่าเริงรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวารู้สึกถึงการปล่อยวางด้วยการข้ามความคิดทั้งหมด ด้วยการปล่อยวางทั้งหมดด้วยการเป็นอิสระทั้งหมดมาอยู่กับลมหายใจ พร้อมๆกัน มาอยู่กับลมหายใจ ที่ชัดเจนและรู้สึก พร้อมๆกัน ในขณะนี้ นั่นเอง รู้สึก ถึงพลัง ของชีวิต ที่มัน สมบูรณ์แบบที่สุด ที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนของเราในขณะนี้ รู้สึกได้ ว่าเรากำลังรู้สึกถึงจิตวิญญาณอย่างแท้จริง